ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับในคลิปนี้ก็มีปืนยาวลูกซองรุ่นใหม่มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็เป็นกระบอกที่ถืออยู่นี้ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Hunt Group ผลิตจากประเทศตุรกีซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากปืนราชาอยู่ที่วังบุรพากรุงเทพนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากที่นำมาให้รีวิวทดสอบเพื่อเป็นความรู้ให้กับ ผู้ชมได้รับชมกันนะครับปืน Hunt Group ก่อนหน้านี้ย้อนไปสักประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตัวนั้นก็จะเป็นทรง เอ อาร์ นะครับเป็น semi-auto ลำกล้องสิบนิ้วนะครับตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับ สอบถามไปยังร้านค้าเขาบอกว่าขายหมดตั้งแต่เดือนแรกนะครับก็ แน่นอนนะครับปืนเขาทำมาค่อนข้างดีเท่าที่ผมดูนะฮะระบบดีงานดีใช้ได้ราคาก็ไม่แรงนะฮะ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมขายหมดนะฮะแล้วก็มีการนำรุ่นใหม่ๆเข้ามาก็หลายรุ่นนะครับที่เป็นปืนลูกซองเดี๋ยวผมก็จะทยอยนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะที่จ่อคิวอยู่ตอนนี้ก็มีประมาณสามรุ่นนะครับรวมกระบอกนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันสำหรับกระบอกนี้นะครับก็เป็นรุ่น MH สิบสอง Double Barrel นะครับว่าง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือเป็นปืนลูกซองแฝดขนานนะครับมีสองลำกล้องนะ ลำกล้องเนี่ยมันจะอยู่คู่กันเลยนะครับด้านบนนะตัวโบ๊ทมันเนี่ยจะมีสองข้างนะครับ เหมือนเอาปืนลูกซองสองกระบอก <laughs> มายัดรวมอยู่ในกระบอกเดียวนะครับ เเพราะฉะนั้น หน้าตามันก็จะออกมาแบบประหลาดประหลาดนิดนึงนะ แอบคล้ายกับปืนรุ่นหนึ่งนะครับ ดี พี สิบสอง นะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ Keltec เค เอส จี จะว่าเหมือน Keltec ไหมมันก็ไม่เชิงนะครับ Keltec มันมีลำกล้องเดียวแต่อันนี้มันมีสองลำกล้องน่าจะไปคล้ายไอ้ ดี พี สิบสอง มากกว่านะครับเพราะว่ามีสองลำกล้องเหมือนกัน หน้าตาก็จะออกดูแบบทรงอวกาศอวกาศนิดนึงนะครับดูล้ำๆหน่อยแต่แน่นอนสิ่งที่เขา ทำมาแบบเนี้ย ลำกล้องสองลำกล้องคู่กันแล้วมีหลอดบรรจุกระสุนสองหลอดด้วยเนี่ย มันทำให้ตัวปืนค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะนะครับปืนเปล่าผมลองชั่งจริงเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิโลกรัม แต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มทั้งสองหลอดนะครับหลอดเนี่ยบรรจุได้ห้านัดนะฮะแล้วก็ในรังเพลิงอีกหนึ่งนัดสองหลอดก็เป็นสิบบวกสองนะครับเพราะว่ามีสองลำกล้อง ถ้าบรรจุเต็มก็จะหนักอยู่ที่ประมาณหกกิโลกรัมนะครับ ถือว่าหนักนะครับถือว่าหนัก คนที่จะใช้งานมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องเป็นคนที่มีพละกำลังเยอะหน่อยนะครับตัวใหญ่แรงเยอะประมาณนั้น ผมบอกตรงๆนะครับผมน้ำหนักสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะฮะ <laughs> ปืนเนี่ยยัดลูกเต็มหลอดเนี่ยหกกิโลนะฮะก็ เหนื่อยนะครับพูดตรงๆเลยว่าถือนานไม่ได้มันหนักจริงๆ แต่ในความหนักมันก็มีข้อดีนะครับ ปืนหนักๆเนี่ยเวลายิงแล้วแทบจะไม่มีแรงถีบเลยนะครับแรงรีคอยแรงถีบสะท้อนถอยหลังเนี่ยจะน้อยมากถามว่าทำไมมันถึงน้อยก็เพราะว่าปืนมันมีน้ำหนักมันถ่วงนะครับมันถ่วงตาม แรงโน้มถ่วงนะครับกฎของแรงโน้มถ่วงของโลกมันถ่วงลงข้างล่างนะครับเวลามันถีบมาเนี่ยมันก็จะโดนแรงจากน้ำหนักตัวปืนเนี่ยกดลงนะครับทำให้ถีบมาค่อนข้างเบานะครับ ท่านก็สังเกตดูนะครับว่าปืนกระบอกใหญ่ๆเทียบกับปืนกระบอกเล็กๆที่ใช้กระสุนคาลิเบอร์เดียวกันแบบนี้ทำไมกระบอกใหญ่มันยิงนิ่มกว่านะครับพูดถึงมิติปืนความยาวนะครับ ผมลองวัดจริงถ้าเกิดวัดในขณะที่เราหดพานท้ายนะครับพานท้ายเนี่ยมันยืดหดได้นะ กดปุ่มนะครับแล้วก็ยืดหดเลื่อนเข้าเลื่อนออกปรับตามสรีระตามช่วงแขนนะครับ ถ้าเกิดหดอยู่อย่างเงี้ยมีความยาวอยู่ที่แปดสิบห้าเซนติเมตรแต่ถ้าเกิดเรายืดจนสุดนะครับจะมีความยาวอยู่ที่เก้าสิบห้าเซน ไม่ถึงเมตรนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างกระทัดรัดพอสมควรด้วยความที่ลำกล้องมันไม่ได้ยาวมากนะครับลำกล้องยาวสิบสี่นิ้วนะฮะ ทั้งสองลำเลยคู่กันยาวเท่ากันนะครับสิบสี่นิ้ว ลำกล้องเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนโชคได้นะครับทั้งสองลำกล้องเลยนะฮะโชคเขาแถมมาให้ห้าตัวห้าเบอร์เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับลำกล้องซ้ายมือเป็นเบอร์หนึ่งลำกล้องขวามือเป็นเบอร์สองนะครับ เอ่อเห็นสองลำกล้องแบบนี้หลายท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเวลายิงเนี่ยมันจะยิงยังไงนะฮะ มันจะ เดี่ยวไกแล้วมันจะออกทีละลำกล้องนะครับมันจะออกจากลำกล้องซ้ายมือของผู้ยิงก่อนนะครับซ้ายก่อนแล้วก็ค่อยมาออกขวานะครับแต่จังหวะที่เรา สาวกระโจมนะครับกระชากกระโจมเนี่ย มันจะคัดปลอกพร้อมกัน ทั้งสองด้านนะครับรุ่นนี้ปลอกกระสุนจะออกทางด้านข้างจะไม่เหมือน ดี พี สิบสอง ที่ออกด้านล่างหรือ Kel-Tec เค เอส จี ก็ออกด้านล่างนะครับแต่ตัวนี้ออกด้านข้างเหมือนปืนลูกซองปั๊มทั่วๆไปเลยนะครับ กระชากทีก็จะออกมาทั้งสองด้านแล้วเวลาเราป้อนกระสุนเข้าไปในรังเพลิงนะครับอย่างอันนี้ไม่มีกระสุนนะครับเคลียร์แล้วก่อนรีวิว เวลาเราดันเข้าไปเนี่ย มันก็จะป้อนพร้อมกันสองลำกล้องนะครับเวลาเหนี่ยวไกยิงนะฮะ เหนี่ยวไกครั้งแรกจะออกลำกล้องซ้าย เหนี่ยวอีกครั้งหนึ่งก็จะออกลำกล้องขวานะครับ ยิงเสร็จก็กระชากนะครับคัดปลอกป้อนนัดใหม่เข้าประมาณนั้นนะครับ วิธีการบรรจุกระสุนนะครับก็บรรจุด้านล่างครับเหมือนกับปืน ลูกซองทั่วๆไปนะครับมีสองหลอดนะครับ ก็บรรจุเข้าไปเลย แล้วก็ตัวนี้จะมีปุ่ม หน้ากล่องไกเนี่ยนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปลดล็อกกระโจมนะครับถ้าสมมุติเราสาวกระโจมเข้าไปเนี่ยเราดึงกระชากไม่ได้ถ้าเราจะเคลียร์เราต้องกดปุ่มนะครับ ถึงจะสาวกระโจมเคลียร์กระสุนออกได้นะฮะ ระบบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร มีประมาณนี้นะครับเหมือนปืนลูกซองปั๊มทั่วๆไปเลยนะครับมันพิเศษตรงที่ว่ามันเหมือนปืนลูกซองปั๊มสองกระบอกมารวมในกระบอกเดียวแค่นั้นนะครับจุดนี้มันทำให้ปืนกระบอกนี้ค่อนข้างเหนือชั้นกว่า ปืนลูกซองปั๊ม action ลำกล้องเดียวนะครับเพราะว่ามันกระชากทีเดียวสาวกระโจมทีเดียวเนี่ยมันยิงได้สองครั้งต่อเนื่องนะครับ มันจะได้เปรียบได้เปรียบลูกซองลำกล้องเดียวอยู่นัดหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกันนะครับพูดถึงในส่วนของวัสดุที่ใช้ในการผลิตก่อนละกันนะครับตัวกะโหลก receiver เนี่ยนะครับแล้วก็ตัวโกร่งไกนะฮะท่อนเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับแล้วก็ทำผิวแบบ anodize นะครับเป็นสีดำด้านๆตัวลำกล้องปืนตัวลูกเลื่อนตัวโบเนี่ยนะครับทำมาจากเหล็กกล้านะครับ แล้วก็จะมี ที่เป็นส่วนครอบด้านบนลำกล้องนะครับอันนี้ทำมาจากโพลิเมอร์นะครับตัวรางด้านบนนี่ก็เช่นกันเป็นโพลิเมอร์หมดเลยด้ามจับคลิปหน้าเนี่ย แล้วก็ตัวกระโจมก็เป็นโพลิเมอร์เหมือนกันนะ อันนี้มันสามารถถอดออกได้นะ แต่อย่าถอดเลยนะครับเพราะว่าถ้าถอดแล้วเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะกระโจมเวลาสาวน่าจะลำบากนะครับใส่ไว้เนี่ยก็เท่แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะฮะ ศูนย์ปืนที่เขาแถมมาเป็นศูนย์แบบพับได้นะครับเนี่ย สามารถพับได้ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังนะกดมันก็จะเป็น pop-up เด้งขึ้นมานะครับ มันต้องกดสองข้างนะเนี่ย ศูนย์หลังเนี่ย จะเป็นศูนย์รูนะครับศูนย์ Ghost Ring สามารถปรับได้นะครับจะเอารูเล็กหรือรูใหญ่ด้านหน้าก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะครับเล็งง่ายนะครับเล็งง่ายมากท่านใดไม่พอใจก็ถอดออกแล้วก็ไปซื้อดอทซื้ออะไรมาติดก็ติดได้หมดนะครับเพราะรางเขาค่อนข้างยาว เราสามารถเลือกตำแหน่งการติดตั้งได้ได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับเนี่ย คือติดตรงไหนที่มันเล็งง่ายสบายตาเราสบายตาคนยิงเราก็ เลือกเอานะครับเพราะว่ารางเขามีมาให้ยาวตลอด ในส่วนของพานท้ายนะครับ ก็ทำมาจากโพลิเมอร์เหมือนกันสามารถยืดหดได้อย่างที่บอกไปกดปุ่มนี้แล้วก็ดึงเข้าดึงออกปรับได้หลายระดับนะครับแล้วก็จะมีแผ่นรองแก้ม cheek piece นะครับตัวนี้เราสามารถไขสกรูตรงนี้แล้วก็ดึง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับเพื่อให้มันเข้ากับรูปหน้าของเรานะฮะ แล้วที่ส้นพานท้ายก็จะมียางรองนิ่มๆนะครับยางเด้งดีใช้ได้นิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็จะซับแรง recoil ได้ดีพอสมควรกดแล้วก็เนี่ยท่านก็จะเห็นว่ามันยวบตามช่องที่เขาทำมา คือช่องที่ทำมาแบบนี้ค่อนข้างโอเคนะครับผมชอบมากคือมันไม่ตันไงคือกดแล้วมันยุบได้อันนี้แสดงว่ามันมันจะซับได้เยอะนะครับ แล้วก็จะมีที่คล้องสายสะพายด้วยนะครับเนี่ย ด้านหน้าก็มีด้านหน้าจะอยู่บริเวณปลายหลอดนะครับ ด้ามปืนด้ามจับจะเป็นสไตล์ Pistol Grip นะครับด้ามปืนสั้น ก็ทำมาจากโพลิเมอร์ครับ แล้วก็ จับถนัดนะครับไม่ได้ ใหญ่ ผมคนมือเล็กก็จับได้ถนัดเต็มไม้เต็มมือดีตัวโก่งไกก็ทำมาค่อนข้างดีเว้นไว้เยอะนะครับใส่ถุงมือยิงก็ยิงได้สะดวกตัวไกปืนทำมาจากเหล็กนะครับ น้ำหนักไกก็ไม่ได้เบาไม่ได้หนักจนเกินไป ประมาณปืนลูกซองใช้งานทั่วๆไปถือว่าโอเคเลยนะครับปืนรุ่นนี้จะมีปุ่ม safe ด้วยนะครับลักษณะการใช้งานก็จะเป็นการหมุนนะฮะหมุนปรับเอา อย่างตอนนี้มันชี้อยู่ที่จุดแดงอันนี้คือไม่ safe นะสามารถเหนี่ยวไกยิงได้แต่ถ้าเกิดเราหมุนผลักมาชี้อยู่ตรงจุดขาวอันนี้ก็จะเป็น safe เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับที่ตัวกะโหลกนะครับ receiver ทั้งสองด้านเนี่ยจะมีชื่อรุ่นนะครับที่เขาสลักไว้ที่ตัวปืน MH สิบสอง นะครับ ให้ดูภาพรวมของตัวปืนนะครับ ก็ค่อนข้างดู ดูแบบ modern นะครับ เออดูล้ำนะครับเป็นปืนอวกาศประมาณนั้น ดูน่ากลัวน่าเกรงขามดูดุดันนะครับ ดูดุมาก แต่หนักมากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ก็ต้องมีพละกำลัง ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ตัวเล็กๆแบบผมเนี่ยก็ถามว่าถ้าจำเป็นต้องหยิบมาใช้งานใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับก็ไม่ได้หนักจนเกินไปก็แบกยิงได้นะฮะพูดถึง ค่าตัวนะครับเห็นแบบนี้ไม่ได้แพงนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นปืนหน้าร้านสำหรับประชาชนทั่วไปไม่มีสวัสดิการนะครับ ในเรื่องการขอใบอนุญาต จะห้านัดหรือสิบนัดอันนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้ต้องรบกวนสอบถามไปยังร้านค้าเองนะครับการถามเนี่ยมันก็ดีหลายอย่างนะ หนึ่งได้ทราบราคาที่แน่นอนสองได้ทราบข้อมูลว่าเราจะขอห้านัดหรือสิบนัดนะครับสามสำคัญมาก มันยังมีขายอยู่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่คุณไปขอใบมาแล้วของไม่มีแบบนี้มันก็ซื้อขายไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อหาก็ควรสอบถามร้านซะก่อนนะครับดีที่สุดนะครับ คราวนี้มาทดสอบยิงเจ้า Hunt Group MH สิบสอง นะครับเสื้อผ้าหน้าผมก็อาจจะดูโดดๆนิดนึงนะครับพอดีว่าถ่ายคลิปกันคนละวันวันก่อนนู้นฝนตกถ่ายตอนยิงไม่ได้ก็เลยต้องมาถ่ายวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองยิงสามระยะมีสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเมตรนะครับ ปืนรุ่นนี้ลำกล้อง เอ่อมันเป็นแฝดนะครับการยิงเนี่ยมันจะออกลำกล้องซ้ายมือของผู้ยิงก่อนแล้วก็จะตามด้วยลำกล้องขวานะครับ ผมคิดว่าลำกล้องซ้ายผมจะยิงด้วยลูก buckshot เก้าเมตรนะครับส่วนลำกล้องขวาเนี่ยผมจะยิงด้วยลูก birdshot ซึ่งก็เตรียมกระสุนไว้ทั้งสองชนิดแหละครับเป็นยี่ห้อเซเล่เบลลอตทั้งคู่นะครับเป็นลูกนอกทั้งคู่เลย เดี๋ยวจะบรรจุหลอดละสามนัดนะครับโช้คที่ใส่อยู่ตอนนี้ลำกล้องซ้ายมือที่จะยิงด้วย buckshot เนี่ยเป็น full choke เบอร์หนึ่งนะครับส่วนลำกล้องขวาก็จะเป็นเบอร์สอง ก็พยายามบีบกลุ่มให้แคบที่สุดนะครับเพื่อที่ท่านจะได้เห็นกลุ่มที่แคบที่สุดของปืนรุ่นนี้นะครับว่ามันจะทำได้สักแค่ไหนนะ หมดแรง <laughs> ไม่มีแรงดันเข้า <laughs> เออนัดสุดท้าย โอเค ช่วงสาวกระโจมค่อนข้างยาวนะพูดกันตรงๆแล้วก็ ปืนมันหนักจริง ผมไม่มีแรงจริงๆนะครับ อ่ะดูยี่สิบห้าเมตร โอเค ขออนุญาตวางแล้ว <laughs> ไม่ได้เหนื่อยเพราะยิงนะพูดกันตรงๆเหนื่อยเพราะปืนหนัก ออกไปดูเป้ากัน อันนี้สิบห้าเมตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็เข้าไปเต็มตัวคนนะครับลูก buckshot เก้าเมตรเดี๋ยวจะวัดดูกลุ่มลูก buckshot นะครับนัดที่ไกลสุด อยู่ที่ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งครับ ก็ถือว่า แน่นใช้ได้นะ เพราะ ลำกล้องมันแค่สิบสี่นิ้วเองนะครับถือว่าลำกล้อง สั้นไม่ได้ยาวมาก ส่วนลูก birdshot นะครับ pattern กระสุนเกาะกลุ่มดีเยี่ยมนะครับ ก็กระจุกในตัวคนประมาณสิบแปดนิ้วนะครับ ถือว่ากลุ่มดีใช้ได้ ดูยี่สิบเมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็อยู่ในเป้าในตัวคนนะครับลูก buckshot เก้าเมตรเนี่ยกลุ่มกระสุนสิบสองนิ้วนะครับ อ่าประมาณสิบสามนิ้วนะตรงนี้ไกลสุด ส่วนลูก birdshot ก็เกาะกลุ่มดีเข้าตัวคนส่วนใหญ่นะครับ ดูยี่สิบห้าเมตรบ้าง เดี๋ยวนับลูก buckshot ก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้ย ทำไมได้แค่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะหลุดหายไปประมาณสี่เมตรนะครับแต่ห้าเมตรนี่ก็เข้าตัวคนไปสามนัดนะ ส่วน birdshot ก็ค่อนข้างกว้างนะครับแต่ก็เข้าตัวคนไปเยอะ ก็เป็น เรื่องปกติของปืนลำกล้องสั้นๆยิงไกลๆก็ประมาณนี้แหละครับคราวนี้ให้น้องโต๊ดนะครับในสนามสมาคมกีฬายิงปืนสามพรานร่วมทดสอบยิงนะครับเห็นตัวใหญ่ๆนะน่าจะเหมาะกับปืนดีนะครับอ่ะพร้อมเราเริ่มเลยตอนนี้บรรจุไปเต็มหลอดหลอดละห้านัด สองหลอดก็สิบนัดนะครับกระสุนที่ใช้รอบนี้เป็นของ Bullet Master นะครับเป็นลูก buckshot เก้าเม็ด ปืนขึ้นลำเรียบร้อยปลด safe แล้วยิงนะครับอ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ คนตัวใหญ่ยิงก็ประมาณนี้แหละครับ แรงเขาเยอะนะครับแรงสาวกระโจม ออของผมนี่บอกตรงๆว่าไม่มีแรงแค่แรงแบกปืนก็เหนื่อยแล้วนะฮะ เป็นไงบ้างครับถามหน่อย
นุ่มครับ นุ่มมาก นุ่มเกินกว่าที่คิดครับ
นุ่มกว่าแปดเจ็ดศูนย์เยอะ
นุ่มนุ่มกว่า
พูดก็พูดเลยนะครับ คราวนี้น้องโต๊ะจะยิงฮิปให้ดูนะครับบรรจุไปหลอดละห้านะครับ ทั้งหมดสิบนัดอ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ โอ้โห ยิงแบบชิวๆเลยยืนชิวๆนิ่งๆเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบยิงเจ้า Hunt Group MH สิบสอง นะฮะในเรื่องของกลุ่มกระสุนก็ไม่ได้แตกต่างไปจากปืนลูกซองลำกล้อง สิบสี่ นิ้วเจ้าอื่นๆนะครับก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันก็ทำกลุ่มประมาณนี้แหละครับพูดถึงแง่การใช้งานเนี่ยถ้าเกิดคนตัวใหญ่ยิงก็ไม่มีปัญหานะครับอย่างน้องโต๊ดคนตัวใหญ่ตัวพอๆกับอาจารย์เบียร์นะครับ น่าจะตัวหนากว่าด้วยนะฮะ ยิงก็ คัดปลอกป้อนกระสุนนัดใหม่ก็ทำได้ลื่นไหลปกติดีนะครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่แรงเยอะ ถ้าเกิดเป็นผมนะครับตัวเล็กแรงน้อยเนี่ย ก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะครับช่วงที่ดันกระสุนนัดใหม่ป้อนเข้ารังเพลิงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือช่วงสาวกระโจมตัวนี้มันค่อนข้างยาวเพราะว่าติดกริปไว้ไกลไกลมือนะครับแต่มันยังสามารถเลื่อนได้อีกเราสามารถเลื่อนเข้ามาก็ได้นะมันยังมีช่องเหลืออยู่สองช่องนะครับถ้าเกิดท่านใดซื้อไปก็อาจจะเลื่อนเข้ามาให้มันสุดเลยก็ได้นะสำหรับคนตัวเล็กๆแขนสั้นก็ลองไปปรับแต่งดูซื้อไว้ เฝ้าบ้านมันก็ใช้ได้นะครับ ความได้เปรียบของมันก็คือมันสาวกระโจมนัดหนึ่ง ครั้งหนึ่งยิงได้สองนัดนะครับ มันได้เปรียบกับปืนลูกซองปั๊มลำกล้องเดี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดได้เปรียบเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่ถ้าเกิดซื้อไปปฏิบัติหน้าที่ก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าเหมาะนะครับ มีที่ติดอุปกรณ์เสริมครบนะครับสี่ทิศทางสี่ด้านเลยนะฮะติดอุปกรณ์ได้เยอะครับแต่ก็ต้อง แลกมากับน้ำหนักตัวปืนที่เยอะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ตัวใหญ่ๆก็โอเคละนะเพราะว่ามันมันประสิทธิภาพมันเนี่ยมันสาวเขาชมครั้งเดียวมันยิงต่อเนื่องได้สองนัดยิงซ้ำได้สองนัดเนี่ยถือว่าเหนือชั้นมากนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณปืนราชานะครับที่นำมาให้รีวิวทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมได้รับชมกัน แล้วก็ต้องขอบคุณสนามยิงปืนสมาคมกีฬายิงปืนสามพรานอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายห้านะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบสองเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดที่แรกเนี่ยเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละสองร้อยนะครับสองเหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma doo gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับ อันนี้สร้างน้อยสร้างแค่หมื่นเหรียญก็เอาเหรียญละสองร้อยเท่าตอนจองนะครับ ที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละสองร้อยครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละสามร้อยนะครับ ก็เอาเท่าตอนจองครับสามร้อยรวมส่ง ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ at sign ด้านหน้า แล้วก็ Ma doo gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับ หรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับ สั่งซื้อได้สองช่องทางครับ